จ่ายสดทันทีเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้ผมรับซื้อ 20,000 บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับสวัสดีพี่โซนะครับแฟนคลับ FC ขาประจำนะครับพบกันทุกเช้านะเช้าไหนต้องเจอพี่โซเป็นคนแรกครับกราบขอบพระคุณนำงามนะครับพี่โซครับสวัสดีพี่สุปกรณ์นะครับสวัสดีพี่สุวรรณนะครับสวัสดีพี่มิตรนะครับจากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่รัชดานะครับพี่มิตรนี่ก็ FC ของเรานะครับถ้าผมไปไต้หวันจะไปให้พี่มิตรเลี้ยงข้าวแน่นอนครับวันนี้นะฮะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้นะครับปีพ.ศ. 2517 นะไม่ใช่ทุกเหรียญจะขายได้นะครับฟังดีๆนะเหรียญคู่นี้นะครับผมได้ซื้อพี่ท่านหนึ่งนะครับมาเมื่อวานนะแต่คู่นี้นะครับฟังดีๆนะราคาคู่นี้ถึง 20,000 บาทนะเพื่อนๆไม่ใช่เหรียญแบบธรรมดาแบบทั่วไปนะครับใครอยากรู้ใครอยากดูรอแป๊บนึงครับกดไลค์กดแชร์เลยครับนี่ฮะเน็ตหลุดเหรอไม่กระตุกนะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านขอไลค์ขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ให้ผมขอให้ทุกท่านรวยแล้วพบเจอเหรียญแบบที่ผมกำลังตามหานะครับขอแชร์ก่อนเด้อ นี่ โหรวดเร็วมากแฟนคลับ FC ของเรารวดเร็วมากครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยนะจ๊ะใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้ครับอยู่ที่บ้านครับรบกวนกด9กดหัวใจให้ผมหน่อยครับใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 แบบนี้อยู่ที่บ้านรบกวนกด9กดหัวใจให้ผมหน่อยครับกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับเราจะได้รู้นะว่าทุกท่านเนี่ยมีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้อยู่ที่บ้านผมเชื่อเกือบจะทุกบ้าน เอาเป็นว่า10บ้านมี8บ้านมีเหรียญตราครุฑแบบนี้อยู่ที่บ้านแต่จะมีเพียงไม่กี่บ้านจะมีเพียงไม่กี่คนนะครับที่จะพบเจอเหรียญ1บาทตราครุฑที่มันมีมูลค่าสูงถึง 10,000 เท่านะคือ 10,000 บาทคู่ละ 20,000 บาทนะเพื่อนๆรอแป๊บนึงสวัสดีทั้ง 1,500 ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้รบกวนกด9ให้ผมหน่อยครับกด9กดหัวใจรัวๆมาเลยครับนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคำนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้มีไลน์เข้ามานะวันหนึ่งนะครับเกิน 50,000 ไลน์ไปแล้วผมอ่านไม่ทันจริงๆนะครับใจอยากจะอ่านด้วยตัวเองนะฟังดีๆนะครับใจอยากจะอ่านด้วยตัวเองแต่ อ่านแล้วถ้าตอบด้วยตัวเองเนี่ยผมบอกให้นะทั้งวันผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับข้าวยังไม่ต้องกินเลยครับก็ยังตอบไม่เสร็จนะสวัสดีทั้ง 1,500 ท่านครับมานี่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าเป็นพวกเครื่องกระเบื้องแบบนี้นะฮะผมรับซื้อนะเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกชุดพานดินนะครับแบบนี้นะฮะชุดหนึ่งหลักหมื่นนะสภาพสมบูรณ์ชุดหนึ่งหลายหมื่นนะครับแต่ต้องสภาพสมบูรณ์นะถ้าเกิดสภาพผ่านการใช้งานสภาพบิ่นสภาพแตกเนี่ยผมก็รับนะแต่ราคายังไม่แพงนี่เพื่อนๆปั้นชาการน้ำชาแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งก็หลักหมื่นเช่นกันนะแต่ถ้าไม่สมบูรณ์ถูกเลยนะเพื่อนๆต้องบอกนะครับถ้าไม่สมบูรณ์ถูกเลยถ้วยชามครับถ้วยชามเบญจรงค์แบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะเนี่ยเพื่อนๆดูครับเป็นกระปุกแบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับนี่ฮะใครมีนะครับลองแอดไลน์ ID แล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้นะนี่เมื่อกี้เห็นแวบๆมีคนบอกว่าหลอกลวงอยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับมีคนบอกว่าหลอกลวง อยากจะให้ดูเหลือเกินเดี๋ยวก่อนนะครับหาชื่อก่อนชื่ออยู่ไหนเนี่ย ไม่หาแล้วไม่หาแล้วเดี๋ยวถ้ามีอีกทีนะครับผมจะประจานนะฟังดีๆนี่เจอละเจอละเจอละ หลอกลวงทุกที ดูครับชื่อ นะ ฮะละนะครับนี่ฮะตามหน้าจอเลยนะครับคุณนะฟังดีๆนะครับคุณบอกว่าผมหลอกลวงผมไปหลอกลวงคุณตรงไหนฟังดีๆครับ คุณว่าผมหลอกลวงคุณว่า FC ของผมเนี่ยเกือบ1ล้านคนโง่เหรอ คุณนะครับฟังดีๆนะ FC ของผมทั้ง1ล้านคนนะบอกให้2แพลตฟอร์มเนี่ยเกือบ2ล้าน ไม่โง่นะครับไม่โง่แบบที่คุณนะคิดนะบอกให้นะคุณนะเปิดใจเชื่อผม คุณนะไม่มีของแบบที่ผมตามหาคือมีแบบของธรรมดาคุณนะก็เปิดใจแค่รับความรู้ครับไม่ใช่หลอกลวงพอไม่มีหลอกลวงตีโพยตีพายแม่งซื้อไม่จริงหรอกอย่างงู้นอย่างนี้ฟังดีๆครับใครมีแบบที่ผมตามหามาขายผมถึงที่ร้านส่งไปรษณีย์มารับเงินสดทุกทีเมื่อวานเดินทางไปจังหวัดพิษณุโลกก็ไปจ่ายเงินมาเกือบ1ล้าน ฟังดีๆครับไปจ่ายเงินมาเป็นล้าน โอ้โหเห็นแล้วประสาทเสียแต่เช้าเลย ไม่เอานะครับคุณนะนะเปิดใจนะครับเชื่อผมเปิดใจนิดนึงเดี๋ยวขอลบก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย นะเปิดใจนะคุณนะนะผมก็ไม่อยากใจนี่หรอกแต่อยากให้แฟนคลับ FC ของผมเนี่ยเข้าใจทุกคนว่าเฮ้ยแบบนี้มันมีจริงนะแต่เพียงคุณเปิดใจแล้วยอมรับในสิ่งที่มันมีแค่นั้นเองครับใครมีก็ถือว่าโชคดีนะครับนี่ฮะมาครับนี่ พี่อะไรเอ่ยพี่วิชัยครับไม่หลอกลวงครับผมไปที่ร้านพี่เขามาแล้วพี่เขาซื้อจริงขอบคุณนะครับพี่วิชัยครับ นี่ดูนี่ครับมีคนยืนยันแบบนี้คุณยังคิดว่าผมโกหกอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสวัสดีทั้ง 2,200 ท่านนะครับ มาเรามาเข้าโหมดนี้กันดีกว่าอย่าลืมนะเพื่อนๆเปิดใจครับพี่ณะเปิดใจเชื่อผมไปอย่างอื่นเรามาดูนี่ก่อนดีกว่าครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูบ้างนี่เพื่อนๆพระเลี่ยมทองครับเป็นพระเลี่ยมทองคำนะครับต้องบอกเพื่อนๆนะถึงแม้พระชุดนี้นะครับจะยังไม่ได้รับความนิยมนะผมบอกให้นะครับถึงแม้พระชุดนี้จะยังไม่ได้รับความนิยมนะครับแต่ผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนฟังดีๆนะครับผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับนี่ฮะพวกพระเลี่ยมทองนะครับพระเลี่ยมทองพระที่ทำจากทองคำนะครับผมยินดีรับซื้อยินดีรับเช่านะครับจ่ายเพื่อนๆด้วยเงินสดแน่นอนนะครับนี่ไม่ใช่จะเป็นเฉพาะพระเลี่ยมทองนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูครับ นี่ไม่ใช่เฉพาะพระเลี่ยมทองครับพระที่ไม่เลี่ยมผมก็รับซื้อนะเนี่ยพระกุพระเก่าพวกนี้ผมรับซื้อนะครับนี่ฮะพระกุแบบนี้นะครับ นี่ครับมีหลากหลายนะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพระเลี่ยมทองนะครับพระใหม่พระกล่องเนี่ยบางองค์ผมก็รับซื้อรับเช่านะอย่างเช่นอันนี้ครับนี่อันนี้เป็น80 ปีกรมตำรวจครับแบบที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับเช่านะขั้นต่ำเนี่ยองค์หนึ่ง 5,000 สูงสุดถึงองค์ละ 130,000 บาทนะครับใครที่ดูอยู่นะครับมาถึงตรงนี้นะแล้วมีพระเครื่องพระบูชานะครับมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยรบกวนนะครับแอดไลน์ ID ตามหน้าจอนะแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะนี่ฮะอันนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์ครับเป็นเหรียญ50 สตางค์ที่เราเคยใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันแต่เหรียญนี้มีมูลค่ามากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆดูฮะเหรียญนี้ได้มีการปั๊มบิ่นปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะเหรียญหนึ่ง500 ถึง 1,000 บาทนะครับเนี่ยฮะนี่สำหรับเหรียญ50 ตังค์ปั๊มบิ่นปั๊มเคลื่อนนะครับเชื่อผมใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะเพื่อนๆเนี่ยตามนี้เลยครับหาง่ายสะดวกปลอดภัยนะ มาครับมามีอะไรเพื่อนๆดูอีกนี่ครับอันนี้เป็นเหรียญ5 บาทครับเป็นเหรียญ5 บาทที่ผมประกาศรับซื้อครับในราคา1เหรียญฟังดีๆนะครับราคา1เหรียญ 4,000 บาทถึง 10,000 บาทดูแค่ตรงนี้ครับ นี่ฮะดูแค่ตรงนี้ครับดูแค่ปีพ.ศ. 2540 ใครมีเหรียญ5 บาทแล้วเป็นปีพ.ศ. 2540 นะครับ นี่ฮะแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะครับนี่ฮะเหรียญหนึ่ง 4,000 ถึง 10,000 บาทครับ capture ครับ capture เลยครับ capture ไว้เลยครับนี่ใครที่อยากรู้นะครับ capture ไว้เลย นี่พี่เขาบอกว่านี่พี่นัทชนิดพวงเนตรนะครับพี่เขาบอกว่าถ้าส่งของวันนี้พรุ่งนี้โอนเงินเลยค่ะใช่ครับพี่แสดงว่าพี่นัทชนิดเนี่ยเป็นลูกค้าผมอยู่นี่ครับใครที่ทักไลน์มาแล้วผมไม่ได้อ่านฟังดีๆนะครับใครที่ทักไลน์มาแล้วแล้วผมยังไม่ได้อ่านเนี่ยรบกวนนะครับทักไลน์เข้ามาใหม่แสดงว่าของของท่านเนี่ยตกหล่นไปแล้วครับเพราะวันหนึ่งเนี่ย50,000เนี่ยมันทับกัน ของท่านอาจจะอยู่ด้านล่างรบกวนส่งสติกเกอร์เข้ามาให้มันเด้งมาอยู่ด้านบนนะครับแล้วผมจะตรวจสอบให้นะครับใจเย็นๆกันนิดนึงเนาะนี่ครับ นี่มาครับมาครับเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญ1บาทตราครุฑปีพ.ศ. 2517 นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตเป็นจำนวนหลายๆร้อยล้านเหรียญนะครับนี่ฮะแต่คู่นี้นะครับผมได้ซื้อพี่ท่านหนึ่งมานะในราคานะครับ2เหรียญ 20,000 บาทฟังดีๆนะครับเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้2เหรียญ 20,000 บาทดูตรงไหนครับใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑอยู่ที่บ้านนะครับหรือมีอยู่ในกระเป๋าตังค์นะครับรบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับใครที่มีเหรียญ1บาทตราครุฑอยู่ที่บ้านหรืออยู่ในกระเป๋าสตางค์รบกวนกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ ผมจะได้รู้นะว่าผมอ่ะไม่ได้พูดคนเดียวผมไม่ได้บ้านะครับนี่ฮะมาครับมาครับใครที่ดูแฟนเคยนี่พี่พรเทพครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่แบบนี้คนดีเราก็ต้องชื่นชมครับ นี่ฮะนี่ขอบพระคุณนะครับพี่พรเทพครับนี่เพื่อนๆดูครับ นี่แฟนผมเคยไปขายให้พี่แบงค์ครับขายได้จริงได้เงินจริงขอบคุณนะครับพี่พรเทพครับนี่ฮะ FC ของผมเนี่ยมาช่วยยืนยันนะฟังดีๆนะครับ FC ของผมเนี่ยก็มาช่วยยืนยันนะว่าผมซื้อจริงแต่มีแค่บางคนนะที่ไม่เปิดใจฟังดีๆนะครับมีแค่บางคนเท่านั้นที่ไม่เปิดใจบอกว่าผมเนี่ยโกหกหลอกลวงบอกให้นะครับที่มาแหกปากเปล่าๆทุกเช้าเนี่ยมาบ่นให้ทุกท่านฟังทุกเช้ามาหาของมาให้ทุกท่านได้ดูกันเช้าคิดคอนเทนต์ต่างๆนานามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูทุกเช้าเพื่ออะไรครับเพื่อจะหวังจะรับซื้อฟังดีๆนะครับเพื่อหวังจะรับซื้อหวังจะบอกให้เพื่อนๆว่าเฮ้ยของแบบนี้มันมีมูลค่าเป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่านะ เพื่อเผยแพร่นะครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับสวัสดีทั้ง 2,900 ท่านนะครับ 3,000 ท่านนะครับรบกวนใครมีเหรียญ1บาทตราครุฑรุ่นนี้กด9ให้ผมหน่อยครับมีคนกด9มาเต็มเลยโหเยอะมากเลยมา เรามาเริ่มกันดีกว่าครับเหรียญ1บาทตราครุฑรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2517 เป็นเหรียญที่ผลิตเยอะมากๆนะครับใครที่พบเจอแบบนี้แล้วมีเป็นคู่แบบนี้รับ 20,000 นะครับแต่เพื่อนๆดูครับเหรียญ1บาทตราครุฑใครมีแล้วหยิบขึ้นดูครับเหรียญ1บาทตราครุฑแบบที่ผมกำลังตามหาเป็นแบบนี้ครับคืออะไรครับเป็นเหรียญ1บาทตราครุฑแบบที่ปั๊มด้านเดียวครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะฮะเป็นเหรียญ1บาทตราครุฑแบบที่ปั๊มด้านเดียวเชื่อผมครับเหรียญแบบนี้มันมีจริงแล้วมันได้อยู่ตามบ้านเพื่อนๆนี่แหละเพราะเหรียญพวกนี้เพื่อนๆก็ได้นำมาขายผมมีนะครับต้องบอกนะผมมีเป็นจำนวนเกือบ10คู่นะฟังดีๆนะครับผมมีจำนวนเกือบ10คู่นะสำหรับเหรียญ1บาทตราครุฑแบบปั๊มด้านเดียวแบบนี้ใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะจุดตายของเหรียญนี้ครับเพื่อนๆดูนะ <coughs> กราบขออภัยนะครับ จุดตายของเหรียญนี้นะครับคืออะไรเพื่อนๆดูนะฮะเหรียญที่ปั๊มด้านเดียวผมบอกอยู่เสมอว่าจะต้องมีขอบตั้งขอบตั้งตรงไหนครับขอบตั้งคือตรงนี้ฮะขอบตั้งจะต้องมีขอบตั้งแล้วพื้นผิวของเหรียญครับเพื่อนๆดูนะ พื้นผิวของเหรียญตรงนี้จะไม่มีร่องรอยการเจียจะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนฟังดีๆนะครับจะไม่มีร่องรอยการเจียและไม่มีร่องรอยการขีดข่วนแบบนี้นะครับ นี่ฮะเหรียญละ 10,000 ถ้าเจอฝั่งด้านครุฑก็ 10,000 นะครับหรือถ้าเกิดเจอเอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นเหรียญรอ5ช้างสามเศียรครับอันนี้ถ้าเจอฝั่งพระเศียรก็รับอีก 10,000 นะครับนี่ฮะเพื่อนๆดูครับนี่เหรียญแบบนี้มีจริงนะครับแต่อยู่ที่ใครจะโชคดีพบเจอนะฟังดีๆนะครับอยู่ที่ใครจะโชคดีพบเจอจุดตายของเหรียญ1บาทครุฑด้านเดียวคือนี่ครับขอบตั้ง2พื้นผิวตรงนี้ไม่มีร่องรอยการเจียนะครับแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ2เหรียญ แบบนี้นะครับ 20,000 บาทจ่ายสดทันทีนะครับดูครับดูขอบเพื่อนๆมีหลายท่านบอกว่าเฮ้ยคุณแบงค์ดูขอบหน่อยสิว่าขอบแบบนี้ มันเอาไปเจียมาหรือเปล่าดูครับขอบเฟืองแบบปกติ บอบเฟืองแบบปกติคนดีของใครพี่คนดีของใครบอกว่ามีก็โยนทิ้งคิดว่าเหรียญปลอมใช่ครับบางคนเนี่ยที่คิดว่าเหรียญ1บาทตราครุฑแบบนี้มีก็โยนทิ้งเพราะคิดว่าเฮ้ยมันมีหน้าเดียวแม่งไม่จริงหรอกมันเป็นของไม่จริงแต่ผมบอกให้นะครับแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้นะครับกราบขอบพระคุณนะครับบรรดามิตรรักแฟนเพจของผม FC นะครับที่ดูคลิปดูไลฟ์สดในทุกๆเช้าแล้วพบเจอเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้นะครับพลิกดูนะถ้าของทุกท่านเป็นเหรียญ1บาทครุฑแบบนี้แล้วปั๊มด้านเดียวแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ2เหรียญ 20,000 บาท1เหรียญ1เหรียญแบบนี้คือ 10,000 บาทแต่ต้องเป็นแบบปั๊มด้านเดียวนะครับนี่ฮะนี่ครับเพื่อนๆใครพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับแล้วอยากจะขายนะสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้มีไลน์เข้ามาเนี่ยวันหนึ่ง 50,000 ไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับกราบขออภัยมาณที่นี้เด้อนี่ฮะไม่ว่าจะเป็นพวกแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาของเก่าของมีค่าทุกชนิดเนี่ยใครมีอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งมาประเมินราคาหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับที่อยู่ตามต่างจังหวัดนี่ตบหนึ่งทีต่างจังหวัดนะครับแล้วอยากจะขายนะสามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยมาขายแล้วรับเงินสดทันทีนะบางท่านส่งยอดมา 300,000 400,000 บาทก็รับเงินสดทันทีเหมือนกันนะครับเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 3,400 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ